สวัสดีครับ ต้นตลับต้นมะม่วงตลับนาคเรามีแล้วนะครับ ต้นตอเพาะมาจากเมล็ดนะครับ ให้รากแก้วที่ดี นี่ อันนี้เป็นต้นของปีที่แล้วนะครับ ขนาดลำต้นประมาณหนึ่งนิ้วเห็นไหมหนึ่งนิ้วนะครับ ก็นิ้วก้อยนิ้วชี้นะครับ ความสูงก็ประมาณเอวนะครับ มีหลายไซส์นะครับ ก็คือมาคัดได้นะครับ ว่าอยากได้ไซส์ไหน ราคาก็สูง เอ่อ ราคาก็ตามไซส์นะครับ ว่าจะเอาไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ ราคาก็ขยับกันได้นะครับ มีตั้งแต่ถูกยัน เอ่อ ถูกยันแพงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไซส์แพงสุดนะครับ นี่ สูงประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ มีตั้งแต่ สิบ กว่าบาท สิบ บาทนะครับ จนถึง ยี่สิบ กว่าบาท ก็ลูกค้าก็สามารถเข้ามาคัดได้เลยนะครับ นี่ ต้นตอตลับนาคของเรามีเยอะนะครับ ก็สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า คุณตั้วนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า ไอ ดี ไลน์ ก็ใช้เบอร์โทรได้เลยนะครับ ค้นหาจากเบอร์โทรก็ใช้เบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่ของเรามีเพียบเลย สนใจเข้ามาคัดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ